ชื่นมื่นทั้งน้ำตาสานฝันแฟนสาวป่วยช็อก สิ้นใจกระทันหัน ตำรวจหนุ่มจัดงานวิวาห์กลางงานศพ แม่ค้นเจอไดอารี่แผนเตรียมงานแต่งตัดสินใจทำให้เป็นจริง เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2566 อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี มีการจัดงานวิวาห์ขึ้นในงานศพ บรรยากาศภายในวัดเป็นไปด้วยความชื่นมื่นปนเศร้า โดยงานวิวาห์มีญาติสนิทมาร่วมงานประมาณ 50 คน เต็มไปด้วยรอยยิ้มปนน้ำตา มีรูปถ่าย stand-in เป็นรูปภาพของหญิงสาว และจัดตกแต่ง backdrop ภายในงานอย่างสวยงาม จนกระทั่งถึงเวลาฤกษ์งามยามดีที่ได้กำหนดไว้ เจ้าบ่าวใส่ชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าร่วมวิวาห์ โดยพบว่ารูป stand-in นั้นเป็นรูปเจ้าสาวที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ2 วันที่แล้ว ทำให้บรรยากาศเศร้าสลดไปในทันที แม่ของเจ้าสาวเปิดเผยว่าลูกสาวตนป่วยมากว่า2 เดือน ก่อนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 กระทั่งคืนวันที่ 26 พฤษภาคม ตนเข้าไปเก็บข้าวของภายในห้องของลูกสาว พบสมุดไดอารี่ที่จดบันทึกเกี่ยวกับการแต่งงาน และการจัดงานทั้งหมด ตนจึงได้นำสมุดเล่มนี้มาคุยกับคนในครอบครัว อยากทำให้เขาสมหวังจึงได้มาปรึกษากับญาติพี่น้องภายในช่วงเช้า และรวบรวมสิ่งที่ลูกสาวนั้นเตรียมพร้อมไว้มาจัดงานในครั้งนี้ ตนรักลูกสาวคนนี้สุดหัวใจ ก่อนหน้านั้นเมื่อเดือนมีนาคมลูกสาวของตนได้มั่นหมาย กับเจ้าบ่าวที่เป็นตำรวจเรียบร้อยแล้ว มีแผนที่จะเข้าพิธีแต่งงานภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า แต่กลับมาเกิดเรื่องเศร้าก่อน ที่จัดงานวันนี้ หวังว่าลูกที่เสียชีวิตไปแล้วจะได้หมดห่วงและไปสู่สวงสวรรค์อย่างที่ตั้งใจ ด้านเจ้าบ่าวของผู้เสียชีวิต เปิดเผยว่าเมื่อเดือนมีนาคมตนได้มั่นหมายกับผู้เสียชีวิต โดยแพลนไว้ว่าภายใน2 เดือนหรืออาจไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าจะแต่งงานกัน แต่แฟนของตนเกิดล้มป่วยกระทันหันรักษาในโรงพยาบาล กระทั่งเสียชีวิต ก่อนที่แม่ของแฟนจะไปค้นเจอไดอารี่ จึงได้โทรมาหาตนและปรึกษากันว่า จะจัดงานแต่งขึ้น เพื่อทำความฝันของแฟนสาวให้สมหวังตามที่ตั้งใจไว้ ถ้าแฟนได้ยินอยากจะบอกแฟนว่า ต่อจากนี้ไปไม่ต้องเป็นห่วง จะคอยดูแลครอบครัวแฟนสาวให้เหมือนพ่อแม่ จะขอดูแลปรนนิบัติและคุ้มครองพวกเขาเอง